สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะที่ เมื่อวานให้เขามาตัดหญ้านะคะ แล้วก็ พี่อ้อยปูผ้า แต่ปูผิดผิดหลักไปหน่อยนะคะ ที่จริงอ่ะพี่อ้อยกะว่าจะไล่มุมนี้ไปนะคะ ปรากฏว่า ไปวางมุมนู้นมาก่อนนะคะ ยังปูไม่ทั่วนะคะ เดี๋ยวเที่ยวหน้ามา จะเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ อ่า ซึ่งสีเขียวจะหนากว่านะคะ หนากว่าแล้วก็จะทนกว่าสีดำเนาะ เดี๋ยว เที่ยวหน้าพี่อ้อยจะมาทำใหม่ เที่ยวนี้ก็ได้ประมาณนี้ไปก่อน เมื่อวานนี้ปูท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ เราต้องรีบทำเนาะ เพราะว่าจะกลับนะคะ เดี๋ยวไม่ทันเนาะ ตอนนี้อ่า ลูกสาวหลานชายพี่สาวก็เดินทางออกไปก่อนแล้วนะคะ ตรงนี้พี่อ้อยใช้อ่าถุงที่ ตอนนั้นจะเห็นว่าพี่อ้อยอ่ารถยางแตกนะคะ แล้วก็สั่งยางมาเนาะ เนี่ยถุงสีขาวเขาใส่มา ก็เลยเอามาปิดตรงนี้ก่อนชั่วคราวนะคะ เดินไป เดี๋ยวพี่อ้อยจะเก็บฝรั่งที่เหลือนะคะ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณเนี้ยนะคะ สองลูกเนาะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ที่ ลูกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะปล่อยไว้ก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ลูกยัง ไม่โต ลูกยังเล็กอยู่ยังใช้ไม่ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดูฝรั่งกับอะโวคาโดนะคะ รักกันมากคู่นี้ <laughs> มะละกอ เห็นไหมคะ ต้นไม่สูงนะคะ เมื่อวานนี้เก็บไป ลูกสองลูกนะคะ พี่สาวบอกอยากทานส้มตำนะคะ ก็เลยเก็บไป ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่เนาะ พี่อ้อยยืนไกลนะคะ ตัดแล้วก็โล่งนะคะ ดูสบายตรงนั้นขานะคะ พี่อ้อยลืมบอกเขานะคะ เขาตัดเกลี้ยงเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ขาเขาอยู่ในดินเนาะ เดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ได้ เดี๋ยวเขาก็แตกใบใหม่เนาะ น้ำประมาณนี้เลย น้ำไม่สูงนะคะ เดี๋ยวต้องกลับมาเคลียร์อีกนะคะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ มีธุระเนาะ ต้องรีบกลับ เที่ยวนี้มาอยู่น้อยมาก พี่อ้อยอยู่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ พี่อ้อยเดินทางมาเมื่อวันจันทร์นะคะ แล้ววันนี้กลับวันอาทิตย์นะคะ ก็เกือบๆนะคะ เกือบสองอาทิตย์ แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้เนาะ หลายๆอย่างต้องช่วยกันหลายๆคน ประมาณนี้เลยค่ะ เก็บฝรั่งกันก่อน <laughs> ตรงนี้พี่อ้อยก็ยังไม่ได้ปูนะคะ ผ้าไม่พอ เดี๋ยวนี้ปูพี่อ้อยจะปูเป็น อ่า แบบใหม่นะคะ ก็คือพี่อ้อยจะใช้เป็น อ่า แบบ สอง อ่า สองชั้นนะคะ ก็จะได้ทนหน่อยเนาะ อ่า ฝรั่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ